Create experiences ให้กับคนรุ่นใหม่ ให้เขาสามารถแสดงศักยภาพของเขาได้เต็มที่ สิ่งที่ AIS พยายามจะทำที่จะตอบโจทย์สังคมไทย ไม่ว่าจะเป็น generation ไหน ๆ ก็ตามแต่ก็คือการ create experiences ให้กับคนรุ่นใหม่ ให้เขาสามารถแสดงศักยภาพของเขาได้เต็มที่ AIS เราเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นดิจิทัล เราทำในเรื่องของโทรคมนาคมแน่นอนเนี่ยชีวิตการทำงานเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานของเราเนี่ยเป็นดิจิทัลเกือบทั้งหมด เราเป็นองค์กรที่พยายามที่จะสรรสร้างนวัตกรรมในองค์กรเอง ไม่ว่าจะเป็น Product ใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ หรือวิธีการทำงานใหม่ๆ ให้กับคนของเราเอง แล้วก็พยายามตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ดีที่สุด เราพยายามจะผลักดันให้เกิดนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ และก็ culture แห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในองค์กร เรามองว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นกลางหรือว่าพี่ๆที่เขาเป็น senior เงี้ยทุกๆคนเนี่ยมีความแตกต่าง ทุก generation เนี่ยมี value ของมันเอง ฉะนั้นสิ่งที่ AIS พยายามจะทำเราเรียกว่า mass customization หมายความว่าเราดูแลทุกคนเท่าเทียมกัน แต่ว่าในแต่ละบุคคลเนี่ยเราพยายาม treat ในสิ่งที่เขาต้องการให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
มากครับ Three, two, one.